ให้จิตอยู่ในกาย ให้เรารู้ว่าร่างกายของเรามันเป็นสิ่งที่ไม่ทน ให้เรามีสติรู้ว่าร่างกายของเราเป็นสิ่งที่ทนได้ยาก มีสติรู้ว่าร่างกายของเราแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ก่อนที่เราจะนั่งสมาธิร่างกายเราก็เป็นอีกอย่าง จิตใจเราก็รู้สึกอีกอย่าง พอเรานั่งสมาธิปุ๊บเมื่อไหร่ร่างกายมันสำแดงอาการทันที สภาวะจิตมันเริ่มต่อต้านทันที สำหรับบุคคลที่ยังไม่คุ้นเคยในการนั่งสมาธิมันก็จะเกิดอาการทั้งกายทั้งจิต ส่วนบุคคลที่เคยนั่งสมาธิ ก็ทั้งกายก็มั่นคง จิตก็มั่นคงในการนั่งสมาธิ สติรู้ เราไม่ตามสิ่งที่เรารู้ เช่นได้ยินเสียง หูได้ยินเสียงก็ให้รู้ว่าได้ยินเสียง ให้ได้ยินเท่านั้นเราจะไม่เข้าไปยึดติดไม่เพราะไม่สุภาพเราจะไม่เข้าไปยึดติดชอบใจชอบใจเราจะไม่เข้าไปยึดติดเราจะรู้ว่าเป็นเสียงเฉยๆ หรือมีสติรู้ว่าเป็นเสียง เราก็จะไม่เข้าไปยึดว่าเป็นเสียงหญิงเสียงชาย ถ้าเราเข้าไปยึดเมื่อไหร่จะเป็นทุกข์ทันที เวลาเข้าไปยึดว่าเป็นสงสัยว่าเป็นผู้หญิงสงสัยว่าเป็นผู้ชายมันจะเป็นทุกข์ทุกข์เพราะเราเข้าไปยึดติด จิตรู้สิ่งใด ให้ละสิ่งนั้น จิตรู้สิ่งใดให้อยู่เหนือสิ่งนั้น จิตรู้สิ่งใด สักแต่รู้ หรือรู้เฉยๆเท่านั้น ขอให้พวกเราได้มีสติรู้ว่าเจ็บปวดก็เปรียบเสมือนก้อนน้ำแข็ง เกิดขึ้นขนาดหนึ่ง เวลาหนึ่งเท่านั้น น้ำแข็งที่สุดมันก็ละลายกลายเป็นน้ำที่สุดน้ำก็ละเหยแห้งกลายเป็นไอน้ำไอน้ำบางๆสะสมเป็นไอน้ำหนาๆกลายเป็นเมฆฝน พอนานๆเข้ากลายเป็นฝนฝนมันตกถนนลื่น รถมอเตอร์ไซค์อุบัติเหตุไปหาหมอเรียกว่าอาการของการเปลี่ยนแปลงตลอดอาการเกิดดับเกิดดับมันไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตของเราอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของคำว่าเกิดแก่เจ็บตาย ให้เรามีสติรู้ว่าเกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์เจ็บก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์ บางคนจะไปหาหมอยังไม่มีสตางค์ไปหาหมอ บางคนจะคลอดลูกก็ยังไม่มีเงินที่จะไปคลอดลูกนี่แหละเกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์เจ็บก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์มันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตมนุษย์เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราก็สามารถเลือกเอาสิ่งที่ดีๆเลือกเอาสิ่งที่ดีงามก็คือพระธรรม ธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ในกายของเรานะธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ในร่างกายของเรา นะพระพุทธเจ้าสอนให้เราเคารพร่างกายของเรา ธรรมะอยู่ในกายธรรมะอยู่ที่จิต นะพวกเราทั้งหลาย เมื่อเรารู้เรื่องกายเราก็จะรู้เรื่องธรรมะ ร่างกายของเรามันไม่เที่ยงนะ ห้ามไม่ให้แก่ก็ห้ามไม่ได้ บอกให้มันหนุ่มก็บอกไม่หยุดมันก็หยุดไม่ได้ ร่างกายไม่ใช่ของของเราเมื่อร่างกายไม่เป็นของเราร่างกายของเราจึงเกิดคำว่าแก่เจ็บตาย นี่แหละมันแปรสภาพไปตลอดเวลา ถ้าคนทุกคนมีสติรู้ว่าความแก่ ปรากฏกับเราเราจะมีสติรู้บำเพ็ญเพียรทำความดี เราทำความดีก็คือการรักษาศีล
ท่านเป็นโฆษกเนาะ
การทำความดีก็คือการมีสมาธิ การทำความดีก็คือการใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตของเรา
เดี๋ยว
ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ใช่ของของเรา สามีก็เป็นของนอกกาย ภรรยาก็เป็นของนอกกายพ่อแม่ก็เป็นของนอกกายปู่ย่าตายายก็เป็นของนอกกายพระพุทธเจ้าก็เป็นของนอกกาย ธรรมะเป็นสิ่งที่อยู่ในกายของเราธรรมะหมายถึงสติ ผู้ที่มีสติก็ยึดสติเป็นหลักผู้ที่ขาดสติก็ยึดพระพุทธเจ้า ยึดพ่อยึดแม่ยึดครูอาจารย์ พระพุทธเจ้าปรินิพพานก็ไม่สามารถมาสั่งสอนเราได้ แต่พระพุทธเจ้ายกย่องพระธรรม เอาพระธรรมมาเป็นบิดามารดาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาพระธรรม เดินตามรอยพระพุทธเจ้าให้